ดีค่ะ วันนี้ปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจจากต้นบนหลังช้างเขาแตกกิ่งแตกแขนงออกมา ก็เลยดีใจ โดยมากจะไม่ชอบปลูกต้นไม้ประดับนะคะ จะชอบปลูกต้นไม้กินอย่างเดียว คือเป็นพริก เป็นมะเขือ เป็นใบกะเพราโหระพา แต่เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เราก็เลยวันนี้เลยสนใจเอามาปลูก เก็บเอามาจากห้องผู้ป่วยอีกนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คืออีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็คล้ายๆเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนั่นแหละค่ะ แต่ไม่รู้พันธุ์ไหน อันนี้เขาจะเป็นสีขาวๆ เขาจะไม่นี่ แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาจะแตกกิ่งมาเหมือนเศรษฐีเรือนนอกเรือนใน แต่ไม่รู้อะไร แล้วก็ข้างหลัง เก็บมาหมดแล้วค่ะ แยกของห้องผู้ป่วยมา เพราะว่าเขารดน้ำไม่ได้ เราก็รดให้เขา นี่แหละค่ะ เก็บมา อันนี้ลิ้นมัง ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรแคะ อันนี้ลิ้นมังกรใบยาว ดีใจ ก็เลยบ้าปลูกต้นไม้อีกแล้ว บ้าเป็นเรื่องๆไป ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คือต้นนี้เขาสวยไงคะ ก็เลยปลูกเขา เนี่ยเขาสวย เนี่ยเขาออกมาเป็นกิ่งออกมา ไม่รู้ว่าเป็นดอกหรือเป็นแขนง เดี๋ยวจะเห็นในภายหลัง คงจะเป็นแขนงละค่ะ คงจะไม่ใช่ดอก ไม่เคยเห็นดอกเหมือนกัน อันนี้ที่เอามาปลูกเขาเล็กมาก เขาแกรนจนแบบ เราสงสารเราเลยมาปลูก ก็ได้ เขาบอกเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ก็จะปลูกเอาไว้ในห้องรับแขกที่ตอนนี้เป็นห้องนอนเรา เพราะว่าแยกออกมาตอนที่ว่าโควิดมานี่เอง แยกกับสามีนอน ไม่ได้มีใครเป็นนะคะ แต่เราแยกกันนอน ถ่ายมาอวดค่ะ มาอวดทุกๆคน ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่ว่างๆนะคะ คนเดียวเหงา ก็หาอะไรทำ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เป็นความสุขของจิตใจจะได้ไม่เครียดนะคะ นี่นะคะ ก็แตกออกมา ไม่รู้ว่าเป็นดอกหรือเป็นแขนง อาจจะเป็นแขนงก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ ภูมิใจทางนั้นแหละ แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ อยากกลับไปหาแย่แล้วค่ะ ประเทศไทยนะคะ บ๊ายบายค่ะ